หลังพระเอกชื่อดังบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ได้ไปร่วมพูดคุยเปิดใจกรณีดราม่าถูกพาดพิงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัท The Icon Group หรือไม่ โดยบอยยืนยันว่าเป็นเพียงพรีเซนเตอร์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการบริหารไม่ได้เป็นบอส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมคืนเงินและสัญญาพรีเซนเตอร์เรียบร้อย ลั่นทุกครั้งที่เห็นคลิปพูดในงานอีเวนต์ทำให้รู้สึกโง่ยอมรับเลยว่าพลาดโดยบางช่วงบางตอนบอยเผยว่าที่ตัดสินใจมาวันนี้ ตั้งแต่มีเรื่องขึ้นมามีคอมเมนต์เดี่ยวกับผู้เสียหายขึ้นมาเราก็ตกใจ เพราะไม่เคยรู้มาก่อนว่าเราไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนี้เลยรู้สึกไม่ค่อยดีจึงอยากออกมาชี้แจงผมรู้สึกว่าผมก็เสียใจกับที่ผมพูดตรงนั้นไปแล้วมันทำให้เกิดความสูญเสียในวันนี้ ผมคงพลาดเองจริงๆผมไม่มีข้อแก้ตัวอะไรกับสิ่งที่ผมทำตรงนี้ก็เป็นความผิดของผมเองหลังการเปิดใจดังกล่าวกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลส่วนมากหายภัย และก็เห็นอกเห็นใจมองว่าบอยรู้สึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆตัวอย่างเมนเช่น หนึ่ง ดูออกว่าเขาเสียใจอย่างสุดซึ่งจริงๆไม่ได้แสดง สอง มนุษย์เราหาเลี้ยงชีพด้วยเงินและอีกอย่างคนในวงการมีมากคุณบอยกล้าออกมารับผิดชอบโทษคงไม่เท่าไหร่หรอกดีกว่าบางคนไม่ออกมาพูดเลยเป็นกำลังใจให้คุณบอยครับ สาม เรื่องผิดหรือไม่ผิดอีกเรื่องแต่ผมว่าคุณบอยมีความรับผิดชอบต่อผู้เสียหายที่กล้ามานั่งรับแรงกระแทก โดยไม่ได้มีทนายความหรือคนใกล้ชิดมาด้วยและมาพูดแทนมาแบบแมนๆเลยผู้ชายตัวจริงผิดก็ออกมาขอโทษต่อหน้าผู้เสียหายดีกว่าไปยืนส่องมองตาตัวเองในกระจกหรือไปสัมภาษณ์กับสื่ออย่างเดียว สี่ บอยมีสีหน้าแววตาบอบช้ำมากเห็นชัดว่าเสียใจมากเป็นกำลังใจให้ผ่านเรื่องนี้ไปได้ค่ะ ห้า คนเราไม่เคยไม่มีใครไม่เคยทำผิดพลาดเมื่อพลาดแล้วก็แก้ไขเขาว่ากันไปกฎหมาย หก ทำไมมีแต่คุณบอยที่มาโหนกระแสและสามบอสทำไมไม่กล้ามามีแต่แถลงแบบทำสคริปต์ เจ็ด โคตรแมนเลยบอกตรงๆผมนั่งดูบอยบอกแค้นแทนผู้เสียหายเขาคิดสั้นแทนที่จะแสดงความเสียใจกลับไปชวนเขาลงทุนเพิ่มต่อยอดจากคนที่ตายไปอีกเขาบอกว่าสืบทางสายเลือดจะให้ลงเพิ่มอีกสนใจไหมแถมสอนให้ฟรีอีกถ้าทำไม่เป็นบอยบอกผมเลยตัดขาดดีกว่าเรื่องคดีถ้าสืบย้อนหลังแล้วผมผิดจริงก็ว่าไปตามผิดดำเนินการได้เลย แปด นั่งดูอยู่เห็นใจนะยอมรับผิดที่ไม่ตั้งใจดูหน้าคุณบอยแล้วคงรู้สึกผิดจริงๆแมนมาก เก้า ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าเขามีส่วนทำให้คนเดินเข้ามาในธุรกิจนี้บอยไม่เท่าไรแต่บอสกันนี่น่าจะไม่รอด สิบ จริงขยากน้อยก็ได้ออกมาดีแคร์ตัวเองผิดถูกว่ากันไปตามหลักฐานยังรักแต่ยังติมตามค่ะ